ส่ง 1-3 วันถึงเลยทั่วประเทศไทยไม่มีนานกว่านั้นนะคะ ลูกค้า Steelekk ทุกคนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเสากับคานสำเร็จรูปกำลังจะขึ้นส่งไปหาลูกค้าแล้วรถขนส่งมารับแล้ว สินค้าของคุณจะถึงภายใน 1 วันเท่านั้น ส่ง 1-3 วันถึงเลยทั่วประเทศไทยไม่มีนานกว่านั้น อันนี้จะเป็นเสาแบบงอปลายสำเร็จรูปแบบเล็กคานสำเร็จรูปแบบยาว แล้วก็ฟุตติ้งสำเร็จรูปฟุตติ้งฐานแผ่ข้างหลัง แล้วก็เป็นเสากับคานแบบกว้างนะคะ คือ customize ได้ ตอนนี้นะคะ สินค้าเรากำลังจะส่งไปหาลูกค้าแล้วเราแอบมาให้ดูการขนส่งสินค้าแล้วว่าระวังแค่ไหนดูการยก เรามีเครนยกสินค้าเพื่อเอาไปวางที่รถการขนส่งทำไมบางคนบอกอุ้ยทำไมเหล็กไม่พังไม่อะไรเลย นี่คือการยกใช้เครนยกไม่พอ ยังใช้คนจับสินค้าด้วยเราจะดูน้ำหนักแต่ละสินค้าจะยกได้เท่าไหร่ในล็อตไหน ไม่ใช่เอาไปกองกองกองทับๆกันแล้วยกนะ มันพังเนี่ยค่อยๆยกแล้วก็ลงเครนนี่ มีแรงงานของเราอีกข้างบนเพื่อ make sure ว่าไม่เบี้ยว เสร็จปุ๊บหัวหน้าผลิตจะใช้ตลับเมตร ดึง แล้วก็วัดว่าระยะคานสำเร็จรูปกับเสาสำเร็จรูปตอนวางบนรถอะระยะเท่ากันไหมกี่เมตรกี่เซนติเมตร เพื่อที่จะได้ไม่เกิดการกระแทกกันเป๊ะแค่ไหนล่ะคะ